น้าปกให้เขาเจ้าเห็นนำ โอ้ยพี่น้องงามคักศาลาอะไรไม่รู้ศาลาอิหยังก็ไม่ อยู่เมืองโบราณเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อนเนาะไม่แม่ลืม <laughs> นักท่องเที่ยวข่อยก็ได้ พาเฮาเข้าไปซอยนี้เออ ไปซอยนี้ โอ้ยงามพี่น้องเย็นช่วยๆเป็นตานอนหลับดิ เข้าไปเบิ่งพระพุทธรูป มันเป็นสามประเทศร่วมกันที่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในนี่วัฒนธรรม สามประเทศรวมกันใน พระศรีพระเจดีย์เพิ่นว่าจั่งซี้ ศรีพระเจดีย์บ่คือว่าจั่งใด ถามมึงว่าเรามาเรามา เอ้า <laughs> โอ้ยเนาะ Sorry <laughs> นึกว่าเดินได้ อ๋อเพิ่นบ่ให้เข้าเพิ่นกำลังอันนั้นบำรุง บำรุงอยู่ เราก็เดินอ้อมๆไปแถวนี้อ๋อสงสัยเดินได้แต่แถวนอกๆนี่แหละ อืม ตอนแม่มากับป้าพรกับดูดีเข้าไปได้ อือฮึ คุ้มเนาะบ่ต้องไปต่างจังหวัดก็ได้เนาะ ว่าบ่
ใช่แต่ว่านักเลงนะเหยียบตีนเลย
บ่ต้องไปต่างจังหวัดก็ได้มันไปเห็นเบิดแหมแม่นบ่ล่ะ มันคุ้มแต่ว่าถึงจำลองมันก็คือของจริงมันบ่ได้จำลองเลย อา อุ๊ยพระพุทธรูปอันนี้พม่านี่ องค์นี่ ไป ย่างไป แนมเห็นรูปปั้นอยู่ทางในนึกว่าคนตั้งแต่พวกเขาเจ้าอั่นก่อสร้าง พู้นน่ะวิ่งๆๆมันย่างไปหั้นก็เข้าบ่ได้ นั่นน่ะอือฮึ มีพัดลมมีคนวิ่งๆอยู่ทางในน่ะพัดลม พวกเขาเจ้าปั้นหา นี่ อ๋อ สั่งน้อยเดียว จบละได้แค่นี้ ไปบ่ได้แล้ววะย่างขึ้นไปนี่ออกไปนี่ได้ ฮะ อือฮึ
เขาจะย่างต้องถอดเกือบอีกเดี๋ยวก็ต้องย่างออกทางเก่าคือเก่า
ก็สิเป็นหยังแม่ก็ถอดอยู่
นี่ใส่กับย่างนี่ย่างนี่กับย่างมันออกไป นี่ ย่างย่างย่างไป
อือฮึ เดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเพิ่นถ่ายรูปก่อน
Đẹp chưa? Chụp đẹp này mà chụp cho em nào xem lại còn được em còn đi chụp lại.
โอเค thank you นักท่องเที่ยวพี่น้องมีแต่พวกอัน สวยมาก สวยมาก เหมือนปราสาทราชวัง พัดแม่ล่ะ
มันก็สิเป็นแบบว่ามีรถทัวร์มาพร้อมแต่ว่ามันสิเป็นทัวร์ชะโงก
แม่น งามบ่พี่น้อง เบิ่งเอาหมู่เจ้า